เฮ้ย กลับมาเจอกับกูอีกทีหนึ่ง นี่เรากำลังจะปล่อยบินกันนะฮะตอนนี้สมาชิกทั้งหลายที่ เอ่อพร้อมกันมาปล่อยนกบินอิสระกันที่ห้วยน้ำดัง นะก็จะมีมาคอ หกเจ็ดตัว แล้วก็ซันอีกนับไม่ถ้วน ครึ่งร้อยนับว่าครึ่งร้อย ใกล้แล้ว นี่ก็เป็นสปอนเซอร์
เปิดเป็นเบ้า คันสีขาวจอดข้างบนรถเก๋ง กดอันนี้เปิดนะ แล้วเปิดประตูหน้า พอเปิดประตูหน้าปุ๊บมันจะมีที่เปิดอยู่ตรง
ตัวทำไมไม่ให้น้องเขาไขกุญแจลงที่ท้ายรถเลยล่ะ
ที่นั่งบอก หลังสุดเลย
ข้างหน้าก็มีพี่
ตรงไหมวะ อย่างตรงไหม ตรงไหม
ดูสมาชิกเรา ของผมคือ ซี พี กับฟินิกซ์นี่เอง เอ้ย ซี พี กับโคโค่ฟินิกซ์ป่วย นอนในรถ นี่เชอรี่แฟนผม อ่ะเขาจะให้ดูอะไร อันนี้เขาคาเทลก็มาบินด้วยนะ
หนาวอะพองตัวกลมเลยพี่ตา
อ่าโอ้พองเลยพองมันอะ
พี่ตา
น่าจะสิบองศาได้นะตอนเนี้ย ถึงเปล่าวะ
มันพองตัวกลมเลยอะ
นี่ก็จะข้างบนที่รถจอดจะเป็นสถานที่ที่กางเต็นท์นอนกันนะ เออ ก็ พวกเราก็ใช้เวลากันประมาณ สองสาม ชั่วโมงในการขับรถมาถึงที่นี่ นะก็ดูสถานที่ว่ามันสวยมากแค่ไหนฝรั่งต้องยอมอ่ะ นะคลิปนี้ถ้าลง YouTube มึงเอ้ย <laughs> บอกว่า เอาบินกันให้ตายวันเนี้ย เสียใจตรงที่ฟินิกซ์มันป่วยเนี่ยอดบินเลยแต่พยายามจะพยายามจะให้เขาได้ได้ เอ่อฟื้นตัวเร็วที่สุดก็คือพรุ่งนี้ นะ พรุ่งนี้เช้าเนี่ยมันจะมีทะเลหมอกด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะอัดวิดีโอมาให้ดูอีก ส่วนฟินิกซ์เนี่ย เฮ้ย ไม่น่าป่วยเลยเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในรถ อันนี้เป็น เพื่อน พี่ๆน้องๆที่มหาลัยกรุงเทพตอนนี้เขาได้ซื้อมาคอมาหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็มีซันอีกปะ
มีซันตัวหนึ่งครับ
อ่ามีซันตัวหนึ่งมีซันตัวหนึ่ง
ชื่อมาร์ค
ชื่อมาร์คนกก็ชื่อมาร์คอ่าใช่ปะ นกชื่อมาร์คปะ
นกชื่อมา
อ๋อนกชื่อมาร์คคนชื่ออะไรฮะ
ชื่อไอ
อ่าคนชื่อไอซ์อ่าโอเค
นี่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 โอ้โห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 
คือมานก
ดูปีกดิมันเพิ่งขึ้นเอง นี่เป็น สุดหล่อ
เข้า
<laughs>
เข้าฉี่ได้ไหมพี่เพราะตรงนี้ไม่มีน้ำเนี่ยเขาบอกไม่รู้ก็ลองไปดู
ก็อย่างที่บอกที่เขาคุยกันก็คือไม่มีน้ำไม่มีไฟ มีแต่ห้องน้ำ อืม
ห้องไม่มีน้ำไม่ใช่ห้องน้ำลูก
<laughs> อ่าเขาบอกห้องไม่มีน้ำไม่ใช่ห้องน้ำ <laughs> ห้องอะไรวะ <laughs> นี่โอ้โหสวยมากรูปนี้สวยมากกระแสงแดด พี่โต้งเจ้าของเหินฟ้านะฮะ
ไม่มีผลไม้ให้มัน ไอ้นี่ไล่เว้ยไอ้
มี
พี่มนอดมา เสียใจมาก
<laughs> สมหน้ามัน ก็ เอาแล้ว ปล่อยแล้วพี่ เอาละตอนนี้ก็เป็นการปล่อยแล้ว อันนี้ก็พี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 โคโค่ออกมา เอาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นรอเขารอเขา รอเขา เอาไงลูกอืมพีพี อืมพีพีขึ้นมาอืม โอ้โอ้
อ่าน้องใครมาปล่อยเองครับเจ้าของ
<laughs> นกใครปล่อยเองครับมันเยอะมาก นี่ Yellow บูบู อันนี้ใครครับอันนี้ใครครับ Yellow หรือบูบู นี่ใครอ่ะจุ๊บปากกันด้วยเป็นไงล่ะทีเด็ดปะล่ะนี่จุ๊บเหมือนกันจุ๊บเหมือนกันดูดิเออเห็นไหม <laughs> เอาแล้วนะ ไป เตรียมขึ้นคอเลย ไอโคไหนนี่โคนะไอมนนี่โคโค่นี่พีพีฟินิกป่วยเว้ย นี่จะ
พ่อหนาวหรือเปล่า พ่อแม่ก็ไม่มา
แล้วก็อีกตัวอีกอ่ะ หมดแล้ว
อย่ามาขี้ใส่พ่อนะ
โคมาโคหนาวเปล่า พ่อแม่ไม่มา
นี่โกโก้ <laughs> รักไหมฮะ สารพัดนก นี่ดู นี่นี่นี่อยากจะเข้ารัง อยากเข้ารัง <laughs> อยากจะเข้ารังมั้งเนี่ย <laughs> เหินฟ้าอาโตโหพระเอกของงานออกมาแล้ว นะฮะตอนนี้เหินฟ้า นี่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 เป็นไงล่ะ ไปแล้ว โอ้ยเหินฟ้าไปแล้ว มาออกมาไปเลย ไปแล้วทีพีโคโค่ไปแล้ว ทีพีไปแล้ว นี่เขาบินสำรวจกันอยู่